ฟ้าครึมๆครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมา ให้มาหน้ามาทงครับมาเก็บเห็ด นี่สภาพทั่วไป ฝนฟ้าครึม กำลังแผ่อากาศอยู่ครับพี่น้อง นี่ละจอมปลวกนี่ละจอมปลวกใหม่ๆนี่ที่มีเห็ดบ่นี่ ฟ้าวๆครับพี่น้องฝนตก นี่ แน่นอนครับพี่น้องนี่ นี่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  มาแล้วมาแล้ว มือนั่นได้ไป ดอกหนึ่ง โอ้นี่ห้อย จอกินเมดครับพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ห้อยมันจอกินเมดนี่ปวกนี่แหละครับมันกินครับ ใส่ละ หนอมัน โอ้ตะขี้กระเดียน โอ้สีคำ พอได้ปนมาครับพี่น้อง นี่ ได้มาแล้วครับ นี่ละก็สิเอื้อนเฮ็ดปวก ไปทางพี่ดอกนึง ดอกน้อยๆครับผม ดอกน้อยๆครับผม นี่ คือบ่น้อนี่โอ้นี่ ได้ขาอยู่นี่พี่น้อง ตำเกี๊ยวใส่กันครับ อันนี้คือหน่อยเนี่ย ไปเอาไป ใครกลัวบ่ได้ตัว นี่ โพนนี่บ่มีมั้งนี่ เมืองโพนนี่พี่น้อง โพนนี่โพนนี่ โอ้ยกล่องสีสั้นแน่เด้อ นี่บอล ซ่อมเมืองก่อน โอ้ย มีอยู่มีอยู่ โอ้ยห้อยกินมันละนี่ดอกจุ่มจุ่ม นี่ครับ ห้อยปวกไม้นะครับมันกินครับนี่ น้อยกันน้อยปวดนี่ ต้องเอา จงไว้บ่ได้ครับเพราะท่านมัน นี่ครับ น้อยหักน้อยแน่ นี่ ถือกิน ถือปวกนี่แหละครับกิน นี่ดอกนึงนี่ดอกนึง ครับเห็ดปวกครับ นี่ โอ้ยนี่ครับนี่ โอ้ยกิน ปวกมันกินครับพี่น้องครับ อ้อมพ่นมันกัน มีบ่นี่ มีบ่ เทียมันผูโยอยู่ครับผม มันแน่นอนเลย อ้อมพ่นมันโอ้ยนี่นี่นี่พี่น้องเอ้ย นี่นี่ มันกินครับผม นี่ นี่ไม่กิน พอได้ขามันบ่ มันมีเนี่ยมึง นี่ครับ ขาไปย่างครับพี่น้องตำป่น คูมาคูมา สำนีกระทายให้เบิ้งนะครับผม หายากครับมันหายาก ไม่ใช่แย่งกับคนนะใช่แย่งกับปวกครับผม อ้อมพวกนี่เบิ้ง พี่น้อง โอ้นี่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 พี่น้องเอ้ย ไปเด้อกล่อง นี่ครับ ได้ซ้ำนี่ยักซี่หาดอกนี่ครับพ่อปนนะครับผมนี่ นี่ว่าได้ดีล่ะว่าท่านดีล่ะ นี่นี่อะไรคือกระมู จากหัวเด้ พี่น้อง นี่ห้อยมันพังลง ปลวกมันสางกันไปกับกกกกแดงครับพี่น้องกกแดงปลูกไหม เฮ้ยหายากแต่เนาะ จุนซี่จะเอาปลวกนะครับ อยู่ในนี้ละ โอเคครับพี่น้องสวัสดีครับ ไหนน้อยเดี๋ยวหายงอีกก่อน